ค่ะ เลิกกันทั้งๆที่ยังรักกันอยู่นะคะ อี พี ที่สองแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ของพี่เมย์แล้วก็ลูกศิษย์ของครูเมย์หรือว่าโค้ชเมย์นั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามพี่เมย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ค่ะ ก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองทำยังไงดีล่ะคะ ตอนนี้บอกว่าอะไร เลิกกันทั้งๆที่ยังรักอยู่นะคะ อี พี ที่สองจะรับมืออย่างไรนะคะ อี พี ที่สองพี่เมย์จะบอกแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเขาเดินจากไปหรือว่าเลิกกันไปแล้วเนี่ยนะคะ เรานะคะจะต้องเขาเรียกว่าตัดบัวอย่าให้เหลือใย ทำอย่างไรคะ ตัดบัวไม่ให้เหลือใย คือเราจะต้องลบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปต่างๆ ความทรงจำต่างๆนะคะ ให้ลบออกให้หมดเลย อย่าให้ได้เห็น หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ควรจะไปในที่เดิมๆที่เคยไปนะคะ หรือว่าสิ่งของอะไรทั้งหลายนะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เก็บทิ้งให้หมดสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่นั่นเองนะคะ ทีนี้พอทำแบบนี้แล้วนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายของคุณ เป้าหมายในชีวิตคุณหา passion ให้กับตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อไปในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณอยากจะทำและสิ่งที่รักอยากจะทำและทำให้ตัวเองมีความสุข นั้นคืออะไรนะคะ กระทั่งเรื่องราวของความรักที่คุณอยากจะได้นะคะ เขียนเป้าหมายไว้เลยว่าคุณอยากได้คนแบบไหนลักษณะแบบไหน แล้วก็ตั้งเกณฑ์ไว้ให้กับตัวเอง แล้วก็จะต้องตั้งมั่นในเป้าหมายของตัวเอง จะต้องเข้มแข็งนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ เราจะต้องมีจุดยืนของตัวเองที่จะตัดเขาออกไป ไม่ใช่ว่าเราจะคบใครเพราะว่าความเหงา เพราะคุณจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลดมาตรฐานของตัวเอง เพราะว่าความเหงาและอยากได้คนเข้ามาเพื่อแก้เหงานะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเป้าหมายของเรา เราอยากได้คนแบบไหน แล้วก็ตั้งมั่นไว้นะคะ อย่าเปลี่ยน และอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องให้อภัยตัวเอง และให้อภัยกับคนที่จากไปนะคะ เพราะมันไม่ใช่ความผิดของใครเลย เพราะว่าเขาไม่ใช่และคุณไม่ใช่สำหรับเขา เพราะฉะนั้นให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่เมย์จะแนะนำใน อี พี ที่สอง เดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่สามค่ะ